สวัสดีครับ ไปเที่ยวเมืองชินจู๋กับบ่าวกรคนสกลนะครับผม ไปกันเลยครับ
ช่วงตรุษจีนปีนี้บ่ค่อยคึกคักพี่น้อง โรคมันระบาดมันเลยบ่ค่อยคึกคัก มีห้าง อันนี้ห้างไฮโซ โหรูเข้าไปก็ต้องไป ตรวจวัดอุณหภูมิก่อนจะเข้าได้ ข้ามฝั่งพุ่น เอาไปทางวัดหรือสิไปลงอันนี้บ่ หลักเมืองกันบ่ ไปเนี่ยไปหลักเมืองนี่ก่อน
ศาลหลักเมืองบ่
ศาลหลักเมือง เดี๋ยวพาไปเบิ่งศาลหลักเมืองกัน เบิ่งร้านนี่เขาเจ้าตกแต่งไหม แต่อะไรกัน ท่องราตรีเมืองซินจู จังน้อยหมากงิ้วเป็นดอกนี่เก็บดอกหมากงิ้วเอาดอกหมากงิ้วไปไว้เฮ็ดน้ำงิ้วเด้ แม่น ของเล่นเกมเขาเจ้า นี่เป็นเสาสะพานเก่าเนี่ย เสาสะพานเก่าแก่ มันค่ำแล้วบ่ได้มากลางเว็น เสาสะพานข้ามแม่น้ำเก่าแก่เขาเจ้า เดี๋ยวสิพาไปลอดอุโมงค์ไปเบิ่ง ศาลหลักเมืองเขาเจ้านะครับ ตกแต่งอย่างสวยงาม นี่เป็นวงเวียนศาลหลักเมืองของเมืองชินจู นี่ลงอุโมงค์นี่ นี่ ทางนี้ <coughs> ลงอุโมงค์นี่
ลงไปดีบ่
แมน
โอ้ย
โอ้คือเป็นตาไฟซอดแท้
เนาะ มันจะเกิดแตกมาอยู่
ก็แต่ให้กัน
เอารองเท้ามันทรยศกัดตีน
บ่ลื่นดอกนี่มันมีอันนี้อยู่นี่
รองเท้ามันทรยศกัดตีนข่อย เราไปกัดมันก่อน
รองเท้าเพิ่นว่ามันรองเท้าคาวบอย
พยานที่เหยียบขี่ม้ามากเลยก็กล้ากัด
ปกติสิมีเด็กน้อยนักเรียนมาเต้นมาอยู่นี่
มันปกติแล้วเช้ามัน อุโมงค์ลอดทางรถ
อุโมงค์เก้าแยกไปเด้อเนี่ย
เราเหยียบปากเที่ยง
เก้าแยกแบบบ่มีไฟแดง คือเดี๋ยวก็ลพบุรีล่ะ คันวงเวียนอยู่ลพบุรีนะ <coughs> เอาไปถ่ายพุ่นบ่
ไปที่ละ
ขึ้นไปตรงๆนี่เนาะ
ไปไหนดีกว่า
เด้ตรงๆเขาเจ้าถ่าย
อ๋อ
อันนี้เป็นซาก ศาลหลักเมืองเก่า นี่เป็นศาลหลักเมือง เมืองชินจูนี่นะ จะเป็นรอบๆ เขาเจ้าก็มาถ่ายรูปถ่ายหยังกัน นี่เป็นกระจกนะครับบ่แม่นห้องนี่เป็นกระจก มันสะท้อนแสง เป็นห้องกระจก เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหลังนะครับผมมีอะไรเป็นแบบไหน ขึ้นมาอันนี้จะเป็นกลางเกาะ เกาะกลางเมืองนะครับผม อันนี้จะเป็นข้างหลังศาล ข้างหลังศาล มันจะเป็นส่วนหาง นี่จะเป็นส่วนหาง เขาเอิ้นนี่หยังนี่
เสือ เสือ
เสือติ
เออปีนี้ปีเสือเนาะ
อ๋อติ
เออ ปีนี้ปีเสือ
<laughs> อ๋อนี่เสือเมื่อกี้นี่หางเสือ ทางนี้จะเป็นหัวเสือเนาะ อ๋อ หัวเสือใจกลางเมืองเลยพี่น้อง สวยงามบรรยากาศยามค่ำคืนเนาะพี่น้อง บรรยากาศในเมืองชินจูพี่น้องกลางค่ำกลางคืนก็สิมีประมาณนี้เนาะ ก็สิพาย่างเลาะเมืองไปเรื่อยๆพี่น้อง คลิปนี้ก็สิยาวในจักหน่อยเนาะครับ ชินจู นี่ย่างออกมาจากเกาะศาลหลักเมืองแล้ว มีเสือครับมีเสือลอดอุโมงค์ออกมา นั่นศาลหลักเมืองข้างหน้า นั่นเกาะกลางเมือง เกาะกลางเมือง
ไม่เห็นหาง
บ่เห็นแล้วหางมันต่ำแล้วขามพุ่น
เออ เอาไปพี่บอก
เออ
เอาไป โอ้
มายืนฟังนี่เห็นแต่หางเสือ <laughs> มายืนฟังนี่เห็นแต่หางเสือเนาะ
จะหางเดียวประมาณทั้งนั้นทั้งนั้น
<laughs>
หัวมันไปไทยเอาหางมาแล้ว เออใสดีใสดีสวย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  ไปทางไหน เสื้อสายเลย
ไปพาไปขูดเลข เลขขูดไต้หวัน เป็นเลขช่องตรุษจีนเขาจะมาลุ้นกัน บรรยากาศขูดหวยนะ ครับขูดยัง พาพี่น้องมาเบิ่งเขาเจ้าขูดหวย ไปเดินต่อ ใบเลขผู้ใดบุญล้นอยู่นะ
เขากินน้ำมันมาถึงหรอวะ
แม่นบอกว่ามันทันได้ออกอยู่ ยังบ่ฮอดเวลาออก
แม่นสิ
เสื้อผ้าราคาถูก199โอ้งามเนี่ย199ติ แม่นอยู่บ่
แม่นตัวหนึ่งเลยเก่า
ก็สิถูกแท้ เสื้อนี่บ่น่าถูกนะ799พุ่นน่ะอีพ่อ
เอามันก็เขียน199เนาะว่ามันทั้ง
ฟังพุ่นบ่
เบิ่งแต่ราคามันก็ฮู้ว่าถูก
กี่ตัวได้เนี่ยโอ้
คุณหลอก
พุ่นล่ะ ว่า199ซั่นดอก <laughs> หลอกบ่าวซะละ กาดโทรศัพท์ กระเป๋าแฟชั่น สวยๆ ไปตรงไปตรงไป มื้อนี้พาแขกมาเที่ยวแล้วมื้อนี้
แขกลาวแขกบ้านโคก
วันนี้พาแขกมาเที่ยว หยอดตุ๊กตา ตักสิพาอันแขกไปถือขมองบ่ดอก
สาว
บ่ได้มาดนแล้ว นี่แหละอันการที่สิปูกระเบื้องแผ่นใหญ่น่ะจื้อไว้
เอาเขาก็ยังปีนเป้าเนาะ ถ้ามีเกิดมันก็เงิน
<coughs> ร้านเสื้อผ้าราคาถูกฟังนะตัวละ100ก็มี
เออแม่นนั่นน่ะ
ตัวละ100ตัวละ99ไปพุทธก่อนจุดหมายก่อนแล้วก็กลับมา
อากินไปได้นะ
แล้วค่อยมาแวะ พาแขกเลาะเมืองพุ่นนี่ พาแขกมาเลาะเมืองชินจู๋ สิพาแขกไปไหว้พระจักสิไปถืกวัดอยู่ดอก <laughs> บ่ได้มาดนแล้ว มันเข้าซอยนี่บ่ มันเข้าซอยพุ่นบ่ตรงไปพุ่นบ่
จักแล้วสิฮู้ติ
ข้ามไปพุ่นได้เฮาว่า
ไปที่ละ
แม่นนี่ดอกเข้าพุ่นนี่มีอันนี้อยู่นี่ บรรยากาศยามค่ำคืนโอ้มีแต่ตู้หยอดนะเขาคือบ่ย่างเส้นในเขาคือบ่ย่างทางใน
ที่ละเอาที่ละ เปิดเป็นต้องไปพระดำ
นาฬิกาบ่ เพราะตลาดนั้นเขาบ่เปิด ตลาดร้านไทยก็มีในตลาดนั้น แล้วเขาเจ้าขายพวกขายเปิดในไอ้จุดในวัด
ไฟแดง
ไฟเขียว
เอาเลยละแดง
เมื่อทางนี้ก็ได้เดี๋ยวนี้ คล่องอะ <laughs> ทุกปีก็จะจัดงานนี่นะหม่องนั่นน่ะ งานถนนคนเดิน
โอ้ไฟแดงเป็นชั่วโมงเงืดหลาย เงืดเงืด เงืดคัก เงืด
แต่12 วิ
เออโคตรโพ
ไฟแดงดนคัก
เออ เงืดเงืดเงืด
ไม่ได้แต่ทายสิ
หัวไป
แดงแล้ว ไป
โอ้
เอ้าแม่ค้างามเดี๋ยวอุดหนุนเนี่ย <laughs> แม่ค้าสวยอ่ะอุดหนุนหน่อย
ค้าน่ารัก น่ารักน่ารักน่ารัก น่ารักจุงเบย
ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามานะครับ
เมื่อเขาเจ้าต่อคิวกันเนาะข้างหน้าวัดนะ <coughs> คนมากระดอกกระเดียแท้ เขาเจ้ามาต่อคิวซื้ออีหยัง
อุตส่าห์ว่าบ่พ้อคนหลายแล้วเราพ้อ